ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะผมก็อย่ากลับมาอยู่กันกับเกมสล็อตโรม่าโรม่าสล็อตนะผม ก็เอาทุนมา50 บาทนะวันนี้นะ บังก็ไม่อยากเอามาเยอะนะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผม ก็ไปเริ่มที่ bet 6 บาทก่อนนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่บังเล่นตอนนี้ก็คือ 11:11 น.นะผม ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ใครมีเทคนิคดีๆเจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผม คอมเมนต์ไหนเฟี้ยวๆหรือว่าทำให้ผมแตกเยอะๆรับรองมีแจกแน่นอนนะผม แล้วเร็วๆนี้เราก็จะมีการไลฟ์สดที่แฟนเพจ Facebook แต่จังหวะนี้ขอโล่ สวยครับผม เต็มกราฟว่ะ big win ไหมผม76 บาทนะ แล้วก็จะมีการไลฟ์สดที่ช่องทาง Facebook นะผมแฟนเพจของบังเองนะ ก็สามารถไปดูไลฟ์กันได้นะผมมีการจัดกิจกรรมแจกสดๆกลางไลฟ์เลยนะผม ก็จะไลฟ์สดทุกวันเวลาเที่ยงตรงนะผม ขอปรับ bet ขึ้นอีกนิดนึงก็แล้วกันโอเคสวยครับผม โอเค ได้มีอีก140 บาทนะผม โอ้โห40สวยงาม มา combo 3แล้ว combo 4โอ้โห free spin ไม่เข้านะผม ก็ได้อยู่นะกดก็เป็นได้อยู่นะช่วงนี้นะ เวลา 11 โมงนะผม บางวันนี้บทจะล็อกแดกก็ล็อกแดกนะผมวันนั้นผมแตกกลางไลฟ์นะท่านผู้ชม ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปไลฟ์โอ้โหแต่ช็อตนี้ มาอีกแล้วผม165 บาท big win ไปนะ เข้าโบนัสกลางไลฟ์เลยนะผม ขอสูตรท่านผู้ชมมานะ ทำให้ผมเข้าโบนัสกลางไลฟ์ได้ผมแจกนะผม300 บาทนะท่านผู้ชมแต่จังหวะนี้มาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห20ยังไม่หมด โอเค free spin ก็มาว่ะ free spin ก็มาว่ะ เย็ดลู วันนี้ก็เอาอยู่นะผม100 กว่าบาทแล้วนะ โอเค สวยงามค่อยๆตอดไปผม รับมาทั้งหมด195 บาทนะผม ควรจะไปต่อดีไหม อีกสักนิดก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ กำลังเข้ามือนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้กดเป็นเข้ากดเป็นเข้านะ อยากไงวะ โอเค ไม่ต่อนะผม ตั้งแต่ปรับเบ็ดขึ้นมานี่รู้สึกว่าจะแดกรัวๆเลยนะโอ้โหโบนัส เฮ้ย มึงเกินไปแล้วเสือมึงเกินไปแล้วเสือ มึงเกินไปแล้วช็อตนี้ มาโอ้โห ลายมันไหลง่ายมันไม่ไหลนะครับผม ยังไง จะรอดหรือเปล่ากูเนี่ย สวยงามแจกันเต็มเครื่องไปดิ120โอ้โห free spin ไม่เข้านะผม ยังไง combo 3มา combo 4ไม่มาก็โกง ไม่มาก็โกงลายแม่งแบบมาโคตรง่ายอ่ะไม่มาก็โกงผมบอกเลย ก็อยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์นะท่านผู้ชมนะ100 210 บาท210 บาทนะ โอเคเริ่มฟื้นว่ะเริ่มฟื้นว่ะ เริ่มฟื้นเริ่มฟื้น โอเค ก็อย่าลืมนะผมใครมีเทคนิคมีสูตรดีๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองให้นะผม บอกช่วงเวลาด้วยก็ดีนะผมจะได้ลองช่วงเวลานั้นๆนะ กลับมาที่เท่าเดิมว่ะท่านผู้ชมควรไปต่อดีวะ เบ็ดล่อแล้วกันเบ็ดล่อดูหน่อย เอาสัก bet 30ไป ลงมา bet 3แล้วขึ้นไป bet 30ใหม่นะ เขาเรียกว่า step bet ล่อนะท่านผู้ชมนะ โอเค70ได้อยู่แหละ ถ้าคนไม่โลภนี่ก็ถอนนะ แต่ไงล่ะ เรามันสายโลภไงท่านผู้ชม <laughs> แค่นี้มันยังไม่พอยาไส้หรอกท่านผู้ชมยุคนี้ โอเคผมว่าปัดเศษน่าจะพอนะท่านผู้ชมเราน่าจะพอได้แล้วแหละ เราจะไม่โลภดีกว่านะก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ